นะครับเกมนั้นคือ ION นะครับ ล่าสุดที่ผมไปที่ G-Star ที่เกาหลีนะครับก็ได้พบกับเพื่อนซึ่งก็ทำเกมนี้เหมือนกันที่เกาหลีนะครับ เขาให้ชื่อในเกาหลีว่าซินนะครับยอด ซี ซี ยู ทำลาย record ของเกม จีนที่เข้าไปในเกาหลีเนี่ยถึง สองหมื่น ซี ซี ยู ณที่ณที่มีคนเล่นณวันนั้นนะครับซึ่งก็เพียงเดือนกว่าๆที่ผ่านมา สิ่งที่เราคุยกับเขาความลึกของเกมความสนุกของเกมเราค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับและเราคงทำร่วมกันทำกิจกรรมพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไทยแล้วก็ทางจีนรวมทั้งมาเลเซียและสิงคโปร์นะครับเราก็คุยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าทาง Winner Online เองก็ภูมิใจนำเสนอ ION เนี่ยเข้ามาสู่ตลาดเกมออนไลน์ในประเทศไทยนะครับ แล้ววันนี้เป็นรอบของพี่ๆสื่อมวลชนนะครับพวกผมเอง ต้องกราบขอบพระคุณ ปีที่ผ่านมาทั้งปีถ้าพูดกันไปแล้ว พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยผมถ้าเป็นความรู้สึกส่วนตัวโดยส่วนตัวของผมผมต้องให้เกรด A บวกกับพวกพี่ๆเพราะว่าเป็นเป็นได้เลย ทุกคนเลยเว้ย
ใส่หมวกให้ใหม่ด้วย
ได้เลย พี่เบียร์ ข้างล่ ง จงมีแด่ท่าน Yes พลังจงมีแด่ท่านพี่แมว น้องเล็ก พี่ใหญ่ พี่หล่อ สุดแท้ เจ๋งแม่ พี่ชวน
อ่าดึงเลยฮะ หลายๆคนไม่เคยดึงครับมาลองดึงกันครับ
เคยเคยดึงแม่งตั้งเข้ามืออะ
ครับ นี่ครับสนุกสนานนะครับเต็มที่เลยฮะ เต็มที่เลยครับเพราะเราวัยรุ่นนะฮะต้องเต็มที่ไปเลย
สวัสดีปีใหม่นะคะคุณบอย
ครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับ
สิ้นปีแล้วขอให้โบนัสเยอะๆนะคะ
ครับนะฮะ
สิ้นปีแล้วขอให้ได้โบนัสเยอะๆนะคะ
นะครับ
ปิดท้ายไปอวยพรหนึ่งว่าสิ้นปีแล้วขอให้โบนัสเยอะๆของเราด้วยของเราด้วย
รวยรวยรวย รวย รวยรวยเฮงเฮงรวยรวยนี่ครับนำโชคนำโชค ครับ
โอเคค่ะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยนะคะแต่ว่างานเรายังไม่จบ งานเรายังไม่จบเราต้องเก็บภาพของทางนี้ไว้อ่า อ่าค่ะขอเชิญคุณสุกิจบนเวทีเลยค่ะถ่ายรูปเก็บภาพกันหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะยังไม่ให้ออกนะคะยังไม่ให้ออก